เรามาดูพิธีการมอบโฉนดกันบ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดในภาคเหนือค่ะได้จัดพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ตามโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร 72,000 ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นายอนุพงษ์ วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 72 ฉบับ และกล้าไม้ 720 ต้น ตามโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร 72,000 ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายอนุสรณ์ วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และเกษตรกรร่วมพิธี ภายในงานมีกิจกรรมให้ความรู้ถึงสิทธิและหน้าที่ของเกษตรกร กิจกรรมให้บริการประชาชนผ่านศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช และศูนย์บริการประชาชนโมบายยูนิต ที่ห้องประชุมประดู่แดง1อาคารพลเอกสำเภาชูศรี มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง นายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร ให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 72 ฉบับ ตามโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 72,000 ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567โดยมีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมพิธี ที่ห้องประชุมลานวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 72 ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีวิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมกันทั่วประเทศ แสดงถึงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่โรงเรียนบ่อสวกวิทยาคาร ตำบลบ่อสวก อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 72,000 ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่าน เข้าร่วมพิธีสปก.น่านได้ดำเนินงานด้านการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมบนเนื้อที่กว่า 347,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 14 อำเภอ ซึ่งจัดให้เกษตรกรกว่า 50,000 รายได้มีที่ทำกินเป็นของตนเอง สามารถขจัดความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร